ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของเซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะให้สูตรใหม่คนละสูตรกับคลิปแรกนะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายอาจารย์บอกว่าให้สูตรใหม่สูตรนี้เข้ามา4งวดซ้อนนะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้หน่อยๆนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
พ่อมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายฝันดีบ่
ยังบ่ทันได้ฝันหรอกครับเพื่อใกล้ๆคนมากเลยวันหวยออก
อ๋อชอบฝันวันหวยออก
ฮะ
มักจะฝันวันหวยออกแม่นบ่ค่ะพ่อ
วันอื่นๆก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกแต่วันหวยออกก็คืออาจจะมั่นใจสักหน่อยมันก็นานๆจะได้ฝันสักทีหรอก
อ๋อนานๆฝันส่วนมากมีแต่เลขสูตรแม่นบ่ค่ะ
ส่วนมากมีเลขสูตร
แล้วมื้อนี้โค้ง
อัน นี้ได้เลขสูตรใหม่มาเด้อสูตรใหม่สูตรบน
อ๋อสูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตรใหม่นี่เป็นบนอย่างเดียวบ่พ่อ
มัน ก่อนๆมันก็มีล่างอยู่ เข้าทางบนทางล่างก็มี
บ่ค่ะ
แต่ว่าสองงวดหลังนี่มันมาแต่บน
แล้ว คลิปแรกที่ให้หนูไปมันเป็นคนละสูตรบ่พ่อ
อันนั้น มันเป็นสูตรเก่า
อ๋อสูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่
เดินทาง
สูตรใหม่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าก็เน้นช่วงนี้เน้นบนอย่างเดียว
อ๋อไปได้ทั้งบนทั้งล่างเน้นบน
เน้นบน
อ้าวเนาะ
พอ โทรมาหลังไมค์ผมจะบอกหลายอย่างอยู่ดอกอะไรมันอยู่ในคลิปแล้วมันก็บอกนะก็ บอกให้นั่นปันไดนะ
ค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะพ่อ
เดี๋ยวถ้าเมื่อไหนว่างๆก็จะโทรมาเด้อจะบอก สถิติที่ผ่านมาอยู่ดอก
อ๋อ <laughs> เป็นหยังค่ะหนู
ต้องทำล็อกทำอย่างไหวนะ
ค่ะหนูบ่อยากได้ดอกค่ะ เขามาจักงวดจักงวดเอางวดปัจจุบันนี่ล่ะค่ะพ่อมั่นใจส่ำใด
ไม่อยาก โอ้ อะไรก็ได้ งวดที่แล้วเอางวดที่แล้วนี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้ว เราจะจับเป็น กรอบสี่เหลี่ยมไว้
ค่ะ
แถวบนมี4กับ5
มีสี่มีสี่มีห้า
แถวล่างมี5กับ6มีเลขอยู่ที่โถ
มีสี่มีห้าล่าง
เราจับวินกันมันก็จะได้งวดที่แล้วมันออก1
มีห้ามีหก
4 5เนาะ
ค่ะ
มันก็เข้ารู้นะ จับไปทางไหนมันก็ถูก4
อืม
5 4 5
อืมถ้าจั่งซี้ก็สี่ห้าสี่ห้า มันก็ได้แค่สี่ห้าสี่หกเนาะพ่อ
แมนอยู่มัน แมนอยู่มันมี4 6อยู่ทางเดียว
อืม
เอางวดนี้ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้
อันนี้งวดที่ผ่านมา
ครับอะไรงวดที่ผ่านมา
แล้วงวดนี้มีตัวใดแน่
วันนี้ตีกรอบไว้กะมี55
มี55
55
ค่ะ
ต่อมาก็มี56
มี56
มีจำนั้นเอง
ว้ายเลขงวดนี้คือหาสามตัวเลยบ่พ่อ
5 3ตัวเราก็ กลับเป็น4หาง
จะเป็น55หลัก
56
56
65
65
66
6มันมีตัวเดียวไหมพ่อ
นั่นแหละ66
ถ้าเน้นตัวใดค่ะ
เน้นไป56
เน้น56
3ตัวสักสองหางเนาะ
ค่ะ
3ตัวมี256
256
356
356
มีตำแหน่งอะไรสองหาง
เน้นคู่ใดค่ะพ่อ256 356
ไม่ได้เน้นตรงไหนหรอกครับ
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
คูณไปเลย
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ ไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะ
ไปกับบนล่างแต่ว่า สมมติที่เน้นไปข้างบน
บนล่างเน้นบน
บนกันล่างสักน้อยๆก็ได้ สูตรใหม่ล่าสุดแล้วนี่
กันล่าง
มันเข้ามาสี่งวดละงวดนี้งวดที่5
สูตรนี้เขา4งวด งวดนี้งวดที่5เพิ่งจะเอามาให้นวลบ่ค่ะ
แอนอยู่
อ๋อสูตรนี้เขา4งวด เพราะว่าหนูไม่เคยเห็น
อันนี้เพิ่งเอาลงเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ละช่องก็เพิ่งเอาลงให้วันนี้คือกันเพราะว่า
อ๋อ
ก่อนมาผมกับบอกล้าเอาลงหรอกวงจิมที่บอกเขาวงสิลุกนะ
ค่ะสรุปว่าแนวทางเซียนบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายให้เลขสูตรมาสูตรนี้เขา4งวดแล้วเป็นสูตรใหม่บ่แม่นสูตรเก่า หลักฐานก็คืองวดที่ผ่านมามีแถวตารางแถวข้างบนมี4มี5มี5 มี6แถวล่างจับคู่ใส่กันมันก็ออก4
แมนอยู่
5สำหรับงวดนี้ตารางจะอยู่ที่สีแดงคือตรงนี้นะคะ งวดนี้แถวบนจะมีหา มี55แถวล่างจะมี56จับคู่ออกมาจะมี ฮะ
มันจะมีเบิ้ลทั้งหมดแถวบน55ข้างล่าง66
บ่ค่ะ
เออ
เอา
แล้วก็จับแย่งกัน จับวิน
นนทิยาคือเขียน55กับ56อ๋อข้างล่างเป็น66บ่ค่ะ
เออข้างล่างเป็น66
อืม
55 66อันนี้เราก็จับ วินหากัน56 65 55 66แค่นั้นเองสี่หาง
มัน5665 5566เอ้าก็ซื้อง่ายหาหารบ่หาหารบ่ได้กลับ
ก็คือไง บริครับ66กับบริครับ
6 66บ่ได้กลับมันจะกลับได้คู่เดียวคือ 5665
จับได้คู่เดียว
ถ้าเป็นเลข2ตัว จะเน้นที่56 เลข3ตัวมี256
56
356น้ำหนักเท่ากันทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนกันล่างมันบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
ไปกลับด้วยอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ให้สูตรใหม่สูตรนี่มันเลขน้อยโตแล้วมันก็เข้า4 5นะคะงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับงวดนี้เฮาก็มาพิจารณาซอยกันนะคะทางช่องเฮาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะแล้วก็บ่รู้ว่าสูตรใดจะมาสูตรใดจะบ่มานะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะสรุปว่าโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์ โค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าให้สูตรใหม่ คลิปแรกแล้วก็ละสูตรนะคะสูตรใหม่สูตรนี้ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่5นะคะเขามา4งวดซ้อนนะคะ หลักฐานเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาแถวบนมันจะมี4กับ5แถวล่างมี5กับ6จับโยงใส่กันมันจะมี4 5นะคะมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แถวบนจะเป็น55แถวล่างเป็น66พี่น้องตัดง่ายจับง่ายนะคะเพิ่นจับให้แล้ว55กับ56ข้างล่าง อีกแถวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งก็คือ6 5กับ66นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้น56นะคะเลข3ตัว256 356นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีกับแนวทางของเซียนบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายนะคะ